思いを届け。エンジェルとして頑張るわ。いつもお兄ちゃんの後ろに隠れてばかりだった私はもういません。これからはお兄ちゃんの隣で一緒に歩いていきますからね。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วนะก็เหมือนเดิมเป็นประจำทุก patch อัปเดตนะที่เราจะมาดูกันว่า patch นั้นมีอะไรอัปเดตบ้างเนาะโอเคนะครับ วันนี้มีกาชาใหม่นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ rerun เนาะหอคอยลูน่าที่ดำเนินการอยู่นะ ที่จะหมดในวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็อีกหลายอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะโอเค แต่ว่าอันนี้คือผมสารภาพก่อนว่าวันนี้นะผมไม่รู้ว่าวันนี้มันมีอัปเดตเว้ยแล้วแบบผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเว้ย <laughs> โอเค แบบลืมวันลืมคืนกันแล้วนะ คือผมรู้ว่ามันอัปเดตวันที่20เว้ย แต่คือไม่รู้ว่าวันนี้วันที่20เข้าใจปะ get ปะผมก็เลยคิดว่ามันไม่มีอัปเดตเว้ย เพราะงั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประกาศกันเหมือนเดิมเลยดีกว่าเนาะ โอเค หน้าประกาศผมจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า เปลี่ยนตัวของ Emulator เนาะ โอเคนะอ่ะมาเริ่มกันที่อัปเดตแรกเนาะ ประกาศเครื่องเรือน rerun ใน Guild House นะเป็นเครื่องเรือน rerun ธีมใบไม้ร่วงเนาะ ก็สามารถไปซื้อกันได้เนาะ เป็นเครื่องเรือน limited ปะ เหมือนจะเป็นคือเป็นเครื่องเรือน limited ที่กลับมา rerun เนาะ เพราะงั้นใครสายแต่งบ้านที่อยากเก็บก็ไปเก็บกันได้ ต่อไปนะครับ อัปเดตเพิ่มอุปกรณ์ในรายการร้านค้าต่างๆเนาะ อ๋อ มีด่านใหม่สินะ ถ้าสมมติว่าเพิ่มอุปกรณ์มาอย่างนี้เนาะ เป็นอุปกรณ์ใหม่นะ เป็นเครื่องประดับเนาะ ก็ไปฟาร์มใส่ให้ตัวละครกันได้นะ อ่ะ ต่อไปนะแคมเปญแพลตินัมกาชา3ดาวชัวร์เนาะ อ่ะกลับมาอีกครั้งสำหรับการกาชาการันตี3ดาวเนาะ ก็จะเปิดได้ตั้งแต่วันที่ 20 มกรานะ จนถึง 24 มกรากันเลยทีเดียวนะ อ่ะ ใครมีเพชรเติมก็ไปเปิดกันได้เนาะ เปิดได้1ครั้งนะต่อ1แคมเปญนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ pick up กาชาตัวละครใหม่เนาะโยริแองเจิลนะครับ อ่ะ มาให้เปิดตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่ 20 มกราคมเวลา 11 โมงจนถึงวันที่ 31 มกราคมเวลา 10 โมง59 เนาะ แปลว่า rerun ตัวต่อไปตู้ต่อไปก็จะมาวันที่ 30 31 เนาะ คิดว่างั้นนะ โอเค ต่อไปอ่ะอัปเดตเพิ่ม BGM ใหม่ให้กับกล่องดนตรีแห่งความทรงจำเนาะ ก็น่าจะเป็นเพลงอีเวนต์ Angel อีเวนต์ที่แล้วนะครับ เรียกว่าตอนนี้คือเพลงอัปเดตไล่ๆมากับ กิจกรรมเลยเนาะ คือกิจกรรมมาอัปเดตจบปุ๊บเพลงก็มาเลยนะ เป็นเรื่องที่ดี ต่อไปนะประกาศอัปเดตนะข้อมูลการอัปเดตเนาะมีเนื้อเรื่องหลักภาค 2 บทที่ 4 ตอนที่ 1-5 เนาะเพิ่มเลเวลผู้เล่นสูงสุดจาก 172 เป็น 175 นะเพิ่มตัวละครนะเป็นเลเวลตัวละคร 172 เป็น 175 นะ quest หลัก Area 38 เพิ่มอุปกรณ์ใหม่นะ 3 ชิ้น เพิ่มภารกิจใหม่ อัปเดตรายการไอเทมนะในร้านค้าต่างๆเนาะเปิดขายเครื่องมือ rerun เพิ่ม BGM โอเค อันนี้คือรายละเอียดข้อมูลการอัปเดตเนาะ ต่อไปนะClan Battle ก็จะมาเร็วๆนี้แล้วเนาะ Clan Battle จะมาวันที่ 26 นะ อีก 6 วันนะ ก็เตรียมตัวไว้ได้เลยเนาะโอเค ต่อไปเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอีเวนต์ rerun นะอีเวนต์ rerun ก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมหรือว่าเมื่อวันซืนเมื่อวันซืนเนาะมาตั้งแต่วันที่ 18 นะ เป็น Little Brave Halloween Night เนาะเป็นอีเวนต์ rerun ฮาโลวีนของปีที่แล้วนั่นเองเนาะ ก็ไปเก็บเพชรเก็บอะไรกันได้นะ กิจกรรมที่ดำเนินอยู่ตอนนี้นะหอคอยลูน่าเนาะจะจบวันพรุ่งนี้แล้วนะ ใช่ไหมวันที่ 21 เนาะเวลา เกือบเที่ยงคืนนะก็ใครที่ยังไม่เคลียร์ชั้นล่าสุดก็ไปเคลียร์กันได้เนาะ โอเค อันนี้นะแจกตั้งแต่วันก่อนแล้วเนาะคือ 1,500 เพชรนะสำหรับ วันครูเนาะแจกตั้งแต่วันที่ 16 นะ รับได้จนถึงวันที่ 30 มกราเลยเนาะก็ใครที่ยังไม่ได้รับก็ไปรับกันได้นะอันนี้คืออัปเดตนะสำหรับประกาศเนาะ เดี๋ยวเราไปดูคอนเทนต์หลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่านั่นก็คือกาชานะ โยริแองเจิลเนาะ สำหรับตัวของโยริแองเจิลเนี่ยเป็นตัว support นะที่ heal ได้นะ burn TP ได้นะ แล้วก็มี buff ด้วยนะ buff critical เนาะโอเค แล้วก็มี buff พลังป้องกันด้วยนะอ่ะ สำหรับตัวของโยริเนี่ย ผมจะพูดยังไงดีอะ เป็นตัวที่เป็น support ที่ ผมว่าเราไปดู skill กันก่อนดีกว่าผมพูดไม่ถูกอะโอเคสำหรับ Union Bird นะHeavenly Heart ทำ damage เวทปานกลางแก่ศัตรูที่มีค่า TP สูงสุด พร้อมลด TP ปานกลาง และลดพลังป้องกันเวทปานกลางด้วยเนาะ damage จะอยู่ที่ 15,879 หน่วย แล้วก็ ลด TP ที่ 413 หน่วยนะ แล้วลดพลังป้องกันเวทที่ 141 หน่วยเนาะ ดูจาก skill นี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะนึกไปแล้วว่าแบบ เอ้ย ตัวของโยริเนี่ย แองเจิลเนี่ย เป็นตัวละคร arena หรือเปล่าเนาะอ่ะ ถ้าสมมติว่าดูแค่ skill นี้ skill เดียวนะ แต่ว่าผมบอกเลยนะ ไม่ใช่นะ อ่ะ โอเค เราไปดู skill ที่ 2 กันดีกว่าเนาะ Angel Attention นะ อาจจะ ทำให้เพื่อนที่มี HP สูงสุดและยืนอยู่หน้าโยรินะ จะได้รับสถานะยั่วยุเนาะ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะ ให้กับเพื่อนที่เป็นเป้าหมายอีก 247 หน่วย และเพิ่มพลังป้องกันเวทในอัตราที่เท่ากันด้วยนะ อ่ะ ก็คือเหมือนกับว่า เป็น skill เพิ่มพลังป้องกันให้แท้งและให้แท้งมียั่วยุนะสำหรับแท้งตัวที่แบบว่าไม่มีแบบ skill ยั่วยุอย่างเงี้ยอย่างพุดดิ้งจุนหรือว่าเปโกรีนก็ได้เนาะทำให้แบบว่าคนมาตีแท้งกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ดี skill นี้ก็หลายคนก็อาจจะคิดว่าเป็นสาย PVP อีกแล้วนะเพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างสนับสนุน PVP เนาะโอเค ไปดู skill ต่อไปกันเลยนะ สำหรับ Angel Blessing เนาะ skill ที่ 2 นะ เพิ่ม critical กายภาพกับเวทมนต์ให้เพื่อนทั้งหมดนะ แล้วก็ฟื้นฟู HP ด้วยเนาะ critical กายภาพกับเวทจะเพิ่มที่ 125 หน่วยนะ แล้วก็ฟื้นฟู HP ที่ 1014 หน่วยให้กับเพื่อนทุกคนเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็น skill เพิ่ม critical แบบหมู่นะ น่าจะเยอะที่สุดในเกมนี้แล้วนะ125 หน่วยเนี่ย ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ โอเค ก็คือจะทำให้เพื่อนติด cri ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็มี heal ด้วย ต่อไป passive นะครับClumsy Angel Heart ใช่ไหมเพิ่มพลังป้องกันเวทให้กับตัวเอง 352 หน่วยเนาะ อย่างที่บอกไปนะสำหรับตัวของโยริตัวเนี้ย ผมมองว่า arena แหละ ในตอนที่มองครั้งแรกคือ arena เนาะคือแบบเป็นตัว arena เลยแหละ มีทั้ง burn TP นะburn TP แบบครึ่งหลอดเลยนะ 413 หน่วยนี่เกือบครึ่งหลอดเลยนะ แล้วก็มี ยั่วยุให้แทงด้วยนะ มีฮิวด้วยนะคือแบบ คือตัว arena คือแบบความเห็นแรกคือตัว arena แน่ๆเนาะแต่ว่า ผมนึกถึงประโยชน์ใช้สอยตรงนี้แล้วกันในตัวของ Clan Battle เนาะ สำหรับ skill Union Burst ของโยริเนี่ย ด้วยความที่ว่ามี การลด TP ศัตรูเนี่ย ผมมองว่ามีหนึ่งประโยชน์ที่เราสามารถใช้โยริได้ก็คือใช้โยริในบอสที่ Union Burst แล้วทำให้ทีมเราตายทั้งทีม ก็คือทำให้ยูบอสไม่ Union Burst นะก็คือแบบ burn ครึ่งหลอดนี่คือแบบ เยอะมากนะเยอะเยอะมากจริงๆ คือแบบ เรียกได้ว่าทั้งเกมน่าจะแทบจะไม่ได้ Union Burst เลยมั้ง แล้วคือแบบเราสามารถเอาไปใช้กับบอสที่ Union Burst แล้วเราตายทั้งทีมได้บอสพวกบอส Union Burst แรงๆอะไรพวกเนี้ย ผมว่าเอาโยริไปยืนอะโอเคมากเลยเนาะ แล้วมีลดพลังป้องกันเวทนะ เพราะงั้นผมมองว่าโยริน่าจะเหมาะสมกับทีมเวทมากกว่านะ ถึง skill buff จะ buff critical ทั้งเวททั้งกายภาพเนาะแต่ว่าผมมองว่าทีมเวทน่าจะ work กว่าเนาะ ด้วยความที่ว่า skill นี้แหละไอตัวลด TP ครึ่งหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันจะมาแทนตำแหน่งของ คาซึมิ คาซึมิ Magical เนาะสาวน้อยเวทมนต์คาซึมิใน ตัวของ Clan Battle นะ ผมมองว่าเรียกว่าแทนกันได้น่าจะได้เกือบ 100% เลยเนาะเพราะว่าในบางครั้งอ่ะที่เราใช้ตัวของคาซึมิ Magical เนาะหรือว่าตัวของEO Sensei 6 ดาวนะเพื่อที่จะลด TP Boss เนี่ย ในกรณีของทีมเวทเนี่ย ผมว่า 2 ตัวนั้นน่าจะหายไปจาก Clan Battle เนาะแล้วก็ตัวที่จะเข้ามาแทนก็น่าจะเป็นตัวของโยริเนี่ยแหละนะ แล้วก็โยริยังใช้กับ ทีมสายกายภาพบางทีมที่ เราต้องการ ที่จะให้ตัวหน้านะถึกๆ อย่างเช่นแบบมุยมิแบบบอสบางตัวที่แบบ ตบมุยมิทีเดียวตายอย่างเงี้ย เราก็สามารถให้โยริมาทำหน้าที่ buff พลังป้องกันเนาะ ให้กับตัวหน้าได้นะ คิดว่างั้นเนาะ หรือไม่ก็พวกแบบตัว6ดาวที่มันมีเลือดเยอะๆนะ ก็สามารถ buff พลังป้องกันเพิ่มให้ได้ทำให้ตัวเหล่านั้นไม่ตายเนาะ ซึ่งปกติแล้วหน้าที่นี้จะเป็นของมาโฮ6ดาวนะที่จะมี skill เด้งเลือด แบบฮิวเลือดแบบมหาศาลมากแล้วก็มีพลังเพิ่มพลังป้องกันด้วยเนาะ ซึ่งปกติแล้วเราจะใช้มาโฮกันนะแต่ว่าผมคิดว่าตัวของโยริตรงเนี้ย skill ตรงเนี้ยมาแทนของมาโฮได้คิดว่าไม่มากก็น้อยนะแต่ว่าผมว่ามีโอกาสได้ใช้เนาะ สำหรับตัวของโยรินะเป็นตัวไม่ limit ด้วยเนาะเปิดออกได้จากทุกตู้นะครับผม คิดว่าใครที่มีเพชรเยอะเปิดไว้ก็ดีเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีเพชรนะผมว่าข้ามไปเปิดตัวอื่นก็เป็นเรื่องที่ไม่เลว รอหลุด rate ก็ได้หรือว่ารอฟาร์มก็ได้นะผมคิดว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้เนาะ โอเค สำหรับผมนะผมจะเปิดที่50 roll แล้วกันเนาะโอเคผมมีตั๋วฟรี10ใบแล้วก็มี เพชรอีก 55,000 เนาะก็ผมจะกดตั๋วฟรีที่10 roll แล้วก็เพชรอีก40 roll แล้วกันเนาะไปเรามาเริ่มที่ตั๋วฟรี10ใบกันก่อนเลยดีกว่านะ คือถ้าได้ผมก็จะไม่กดต่อเนาะ โอเค
素敵な仲間が。
ปึ๊บโอ้1ดาว นะยูคาริเนาะโอเค จึ๊บไปใบที่2โอเค ใบเงินอีกแล้วเอาอีเนาะ โอเคต่อไปใบที่3จึ๊บใบเงินอีกแล้ว เอ้ยไม่มีให้ลุ้นหน่อยเหรอ ต่อไปใบที่4เราจะไปตั๋วฟรีกันเร็วนิดนึงนะ ปึ๊บโอ้ใบทอง โอเคมิยาโกะนะพุดดิ้งกันเอง ต่อไปใบที่5นะไป let's go ปึ๊บ อ๋อใบเงินอีกแล้ว มิโซกินะ ต่อไปใบที่6 ปึ๊บโอ้ใบทอง รินนะ ต่อไปใบที่7ใบที่7แล้วปึ๊บ ปึ๊บขอไปรุ้งหน่อยไม่ได้อะ โอเคโยรินะแต่ว่า <laughs> อันนี้โยริร่างแรกเนาะโอเค เย่โยริมาแล้วไม่ใช่นะโอเคต่อไปใบที่8เนาะ ปึ๊บขอไปรุ้งใบทอง อาคารินะเรียกได้ว่ามาคู่กันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะโอเคต่อไปใบที่9เนาะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมา ปึ๊บโอ้ใบทอง ยุกินะ ต่อไปใบสุดท้ายนะสำหรับใบฟรี ขอรุ้งใบหนึ่งได้ไหม ปึ๊บใบทองอีกแล้วเนาะ มิฟุยุเนาะเอ้ยไม่ได้เห็นเจ๊นานเลย โอเคนะต่อไปเราจะเข้าเนื้อกันแล้วเนาะไป โรที่20นะ ปึ๊บ ขอรุ้งใบหนึ่ง ใบหนึ่งได้ไหมใบหนึ่ง โยริอีกแล้วนะ โอเคต่อไปใบโลที่30ขอใบรุ้งหน่อยขอใบรุ้ง โอเค ต่อไปโลที่40เนาะ ใบรุ้งใบรุ้งขอใบเดียว
素敵な仲間が。
ปีศาจหัวเขียวขอใบรุ้งใบหนึ่งไม่ได้ ปีศาจหัวเขียวใส่แว่น โอเค10โรสุดท้ายเนาะถ้าไม่ได้ผมก็รอหลุดเลทแล้วกันเนาะไม่เป็นไรนะ โอเค แต่คือแบบไม่ได้รุ้งสักใบเลยจริงเหรอ
素敵な仲間が増えますよ。
ลุงมาใบหนึ่งเอ้ยมาแล้วใบที่5นะโอเคใบแรก ROE เนาะใบที่2ยูคาริใบที่3ริมะ ใบที่4อายุมิใบต่อไป มาโยริ ตึ๊บ เฮ้ย นางฟ้า โยริ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ได้น้องนะแต่ได้พี่มาแทน
あなたのハートに届け。恥ずかしい。
<laughs> น่ารักนะ ผมว่าโยริเป็นตัวละครหนึ่งที่น่ารักมากเลยนะ เป็นแบบ สาวขี้อายอ่ะ น่ารักอ่ะโอเค
私、
เราจะมาเปลี่ยนธีมนะน้องริโนะไปก่อน
物語のヒロインみたいです。もちろんヒーローはお兄ちゃん。
เดี๋ยวนะ
私がピンチの時は
โยริ โยริโยริ
かっこよく助けてくださいね。
อยู่หน้านี้ใช่ไหมโยริแองเจิลโยริแองเจิล หาตัวยากเหมือนกันนะผมว่าน่าจะมี search อะถ้ามี search น่าจะหาตัวง่ายกว่านี้เนาะ ไปโหลดกันดีกว่า โอเค
なんか
นี่
子供たちがこのポーズの真似してくれてるのよね。ちょっと気恥ずかしいけど悪くない気分ね。
นี่น่ารักมากนะสำหรับโยริร่างนี้นะ โอเค ก็สำหรับใครที่เปิดไม่ได้นะ ผมก็ ให้กำลังใจนะ ขอให้แบบได้หลุด rate ในตู้อื่นๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากได้โยริเนาะ แล้วก็คิดว่าอนาคตก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้โยริมากขึ้นนะใน Clan Battle tier 5ที่แบบบอสมันตีแรงชิบหายไวป่วงเลยเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย